โหนธนากรจัดเต็มฉากบู๊มันๆในละครแหวนปราบมารจะให้เท่ให้เป๊ะ ต้องมีครูดีมาช่วยสอน หน้าที่นี้ใครจะเหมาะเท่าเขาทรายและสมรักไม่มีอีกแล้วค่ะ เบื้องหลังทั้งคู่ช่วย train เรื่องเตะต่อยให้โหน ส่วนในละครเขาทรายพูดหมัดภูผาและสมรักพูดบาทาวายุ ก็เป็นผู้ช่วยตัวสำคัญที่สิงอยู่ในแหวนนี้ โหนอยากได้ความช่วยเหลือเมื่อไหร่ถูแหวนให้สว่างแล้วเรียกออกมาช่วยได้เลยค่ะ
เป็นพูดนะเป็นพูดเป็นเทพที่อยู่ในแหวนนะฮะขอช่วยพระเอกครับพระเอกเนี่ยถ้าไม่ได้เราเนี่ยตายเลยนะเนี่ย
ใช่ครับผมเพราะว่าวิชาหมัดมวยเนี่ยก็ต้องยกให้เทพทั้งสองอยู่แล้วครับ
ต้องยอมรับว่าพระเอกนี่เก่งมากเลย
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็ถ้าปล่อยพลังปล่อยแสง CG แน่น ออกอากาศไปเพียง 2 ตอนเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมากระแสดีถูกใจแฟนละครทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ มีคอมเมนต์เข้ามาในอินสตาแกรมของนักแสดงและก็ของช่อง 7 ค่ะ หลายคนบอกสนุกมากพระนางน่ารักถ้าปล่อยแสงเท่ เด็กๆได้เห็นการปล่อยพลังทำความดีแบบนี้พวกเราก็ชื่นใจค่ะ ส่วนเสาร์และอาทิตย์นี้ 9 นาฬิกาเตรียมตัวให้พร้อมโหนธนากรมีท่ารวมร่างมาฝากพร้อมประโยคเด็ดถูแหวนให้สว่างเพื่อรวมร่างภูผา
ถูแหวนให้สว่าง เพื่อรวมร่างภูผา
บอกเลยว่าเท่มากเปิดช่อง 7 กด 35 เพลินกันยาวๆไปค่ะ